ก็ แถมเรื่องหนึ่งแล้วกัน นะ ลิฟท์แดง ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมอ่ะเกิดอะไรขึ้นไม่รู้นะอันเนี้ย หรือมันเป็นลิฟต์รุ่นเก่าหรืออะไรก็ไม่รู้นะ ก็คือ ถ้าใครพักอยู่แถวมอเกษตร คุณอาจจะได้เคยได้ยินตำนานนี้ผมก็มั่นใจว่าลิฟต์ที่นั่นยังไม่เปลี่ยน แถวมอเกษตรอะมันจะมีที่พักเยอะมากเลย แล้วมันจะอยู่ตรงตลาดเกษตรศาสตร์นะครับ เสร็จแล้ว เพื่อนผมคนเนี้ยเขาไปพักที่มอเกษตรตรงนั้นจะเยอะมากที่พัก พวกหอพักหญิงมั่งอะไรมั่งอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็จะมีหอพักชายก็มีแล้วก็มีแบบปนกันก็มีที่แบบ แบบเหมือนโรงเรียนสหะ ได้ไม่มีปัญหาอะไรเงี้ยทีนี้ ถ้าเราจะไปหาเพื่อนเนี่ย เราจะต้องมีคีย์การ์ดเพราะว่าจะเป็นหอพักขนาดเล็กๆเล็กๆไม่ใหญ่มาก แต่ว่าจะมีลิฟท์แดงเงี้ย งงหรือมันเป็นลิฟต์รุ่นเก่าอันนี้ ใช่ไหมมันเป็นลิฟต์รุ่นเก่าป่ะครับ แล้วผมก็ เข้าไปหาเพื่อนอะคือเรามีคีย์การ์ดเพราะว่าเพื่อนเขาทำไว้ให้สำหรับ ป้าที่เขาดูแลสถานที่เนี้ยเขาก็จะรู้ว่ากลุ่มเนี้ยมาเรียนแล้วก็ มาเรียนที่นี่แล้วก็ มีเพื่อนพักอยู่ที่นี่ เขาก็จะให้มาเข้ามา ทีนี้พอเราเข้าไปเนี่ย ผมไม่ค่อย toxic ไม่ค่อยรู้เรื่องแล้วไม่ค่อยอยากถามอะไรใครเพราะว่าโดยเฉพาะเรื่องแบบที่นี่มีประวัติไหมมีผีไหมอะไรเงี้ยเราไม่อยากรู้อยู่แล้ว หนึ่ง ไม่อยากสนใจ อยากให้เขาอยู่ในโซนของเขาถ้าเราเห็นเท่านั้น ถึงจะแบบโอเคเราเห็น แล้วก็จะแผ่เมตตาให้ นะครับถ้าเขาอยากได้รับถ้าเขาไม่อยากได้รับก็ปล่อยเขาประมาณนี้ผมก็จะไม่ยุ่งกับเขาประมาณนี้ เพราะมันไม่ใช่ธุระแล้วมันก็ไม่ใช่เรื่องหลุดพ้นแต่มันเป็นเรื่องที่เราเอาไว้จำว่า เราจะต้องทำอะไร เราจะต้องอยู่ยังไง เราจะต้องเป็นคนแบบไหน ตายไปเราจะได้ไปอยู่ในจุดไหนเราจะไม่มาวนเวียนแบบนี้ มันเป็นสิ่งเตือนใจเรานะครับผมไม่รู้ว่าผู้ฝึกสมาธิ ผู้เห็น อะไรแบบนี้ ไม่ได้หมายถึงคนที่โดนผีหลอกนะผมกำลังหมายถึงคนที่เขาฝึกสมาธิหรือมีของเก่าติดตัวมาหรือไปเห็น เราจะเรียกว่าอะไรดีล่ะครับถ้าเราจะไม่เรียก Sixth Sense เพราะว่าผมก็ ไม่ได้วิเศษอะไรไปกว่าใคร ผมไม่สามารถที่จะแบบฟิวฟิวฟิวยิงแสงเลเซอร์ไปแบบไปทำอะไรคนให้แบบ ผมแค่เห็นพวกเขาอะ แล้วเราไม่อยากไปยุ่ง ด้วยซ้ำไปแต่ว่า เรื่องของเขา เราเอามาพูดให้คนทำดีได้ มันเป็นจุดประสงค์แค่นี้เลยเรื่องของพวกเขาสิ่งที่ผมเห็นสามารถทำให้คุณเอาไปปรับใช้ได้อะ นี่มันก็เป็นเรื่องหนึ่งที่หอพักตรงเนี้ยเขาล่ำลือกันมากเลยแต่ผมไม่รู้เรื่องอะไรเลยไง เราก็เข้าไป เพื่อนก็จะไปรับ ที่ชั้นของเขาเขาอยู่ชั้น4 409นะครับ ผมก็ขึ้นไปพอผมขึ้นไปเสร็จแล้วอะลิฟต์มันกระตุก ไปหลายครั้งมากเลยนะครับแต่ว่าวันนี้ลิฟต์มันกระตุกเราก็พึกกึกกึกอย่างเงี้ยเราก็เฮ้ยเกิดอะไรขึ้น ก็เลยโทรหาเพื่อนว่าเฮ้ยเนี่ยเราอยู่ในลิฟต์อะลิฟต์มันกระตุกอะแล้วเราไปไหนไม่ได้เลยเปิด open ออกก็ไม่ได้โค้ดก็ไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ได้ตอนเนี้ย แต่เพื่อนก็แบบเหมือนไปวอไปบอกป้าเขาอะลงแบบเหมือนคล้ายๆว่าโทรไปหาป้าเขาว่าลิฟต์ค้างหรืออะไรประมาณนี้แต่ลิฟต์มันไม่ได้ค้างคุณ ลิฟต์ไม่ได้ค้างครับ แต่มันไปจอดผิดที่ มันไม่ได้ค้าง แล้วอยู่ๆมันก็เปิดขึ้นมา แต่ชั้นเนี้ย มันไม่มีใครอยู่ เลย ผมมาเดินออกไปอันนี้พูดแล้วขนลุกมากเลย ผมเดินออกไปนะครับแล้วผมก็เดินออกไปด้วยความงงอ่ะ เพื่อเราอยู่ชั้น4นะแต่ลิฟต์ชั้นเนี้ยผมไม่พูดแล้วกันเพราะว่าถ้าพูดปุ๊บจะรู้เลยว่าหอพักอะไรเพราะมันจะมีอยู่ไม่กี่หอพักที่จะมีความสูงประมาณเท่านี้และมีลิฟต์นะฮะส่วนใหญ่จะเป็นบันไดอันนี้มีลิฟต์แดง ลิฟต์เดียวด้วย ขึ้นทางเดียวออกทางเดียวด้วย แล้วมีบันไดหนีไฟผมก็เลยคิดว่าไม่เป็นไรหรอกจอดลิฟต์ชั้นไหนอะจอดก็ได้ไม่เป็นไรหรอกแต่มันกระตุกก่อนไงก่อนที่ลิฟต์จะเปิดอะผมก็งงแล้วเราก็มองตัวเลขเฮ้ย โหเราต้องลงอีกอะแต่ไม่เป็นไร ผมก็คิดอย่างเงี้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวผมลง พอผมออกไปปุ๊บเดินผ่านไปทุกห้องอะ มีกุมารบ้าง มีรองเท้าเก่าๆบ้าง มีฝุ่น มีไม้กวาด มีห้องที่เปิดแล้วไม่มีของ มีตู้มี คือต้องพูดอย่างนี้ก่อนว่า พวกหอพักอย่างเงี้ยเขาก็จะมีตู้แล้วก็มีตู้กระจกเขาเรียกอะไร ตู้กระจกแล้วก็มีที่นั่งนะเขาเรียกอะไรกันนะคะผู้หญิงอ่ะ เป็นตู้กระจกโต๊ะเครื่องแป้งนะครับเขาเรียกโต๊ะเครื่องแป้งเหรอครับผมไม่รู้ขอโทษนะ ผมไม่รู้ว่าเขาเรียกโต๊ะเครื่องแป้งขอโทษครับเพราะว่าที่บ้านผมมีแต่กระจกครับ <laughs> ขอโทษ โต๊ะเครื่องแป้งนะ มันมีประตูแล้วก็มีตู้แล้วมีโต๊ะเครื่องแป้งที่เป็นเก้าอี้แล้วมีเป็นโต๊ะแบบเหล็กๆอ่ะ เป็นโต๊ะไม้แบบ จะพูดยังไงไม่ใช่โต๊ะเหล็กเลยพูดผิดเป็นโต๊ะ เป็นตู้แบบ ไม้ปลอมอ่ะ ไม้อัดนะครับแล้วก็เป็นโต๊ะเครื่องแป้งไม้อัดเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะเป็นอย่างเงี้ยทุกห้องเลย มีห้องที่เปิดส่วนใหญ่แล้วก็จะมีที่นอน ไม่ได้เอาออกไปก็มีแล้วก็มีที่ห้องโล่งๆเหลือแต่ ตู้กับโต๊ะเนี่ย ตู้ เสื้อผ้ากับโต๊ะเครื่องแป้งเนี่ยจะลืมอีกแล้ว เราก็เดินผ่านไปเรื่อยๆอ่ะเราก็เริ่มงงครับแล้วเราก็จะเห็นว่าเอ๊ะห้องนี้ก็มีกุมาร ห้องนี้มีน้ำแดง ห้องนี้วางน้ำแดง เนี่ย ขนลุกเลย มีน้ำแดงมีกุมารแต่มันเก่านะทุกอย่างมันเก่าหมดมีของเล่นมีรถมีหยักไย่ที่สำคัญเลย มีฝุ่นหนาแบบเป็นเมตร ไม่มีการกวาด ไม่มีคนอยู่ ไม่มีอะไรที่ นอกจากกุมารโต๊ะเครื่องแป้งตู้ เสื้อผ้าของใช้ที่คนเอาออกไปไม่หมด ผมเดินผ่านไปเรื่อยๆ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  กริ๊ง <laughs> ตกกระจาย <laughs> ไอ้บ้ามันโทรมาตอนนี้วะ เพื่อนถามอยู่ในลิฟต์หรือเปล่าอยู่ในลิฟต์หรือเปล่าเฮ้ยไม่ได้อยู่ในลิฟต์อยู่ชั้นตืด ลงมาเดี๋ยวนี้เลยเพื่อนแบบตะโกนใส่ผมเลยลงมาเดี๋ยวนี้เลยลงมาเดี๋ยวนี้ผมก็ มีอะไรหรือเปล่าในระหว่างนั้นอะเราก็ได้ยินเสียง แล้วก็เป็นฝีเท้า เราก็เลยหันไป แบบนึกว่าเพื่อนอะ ออกมาจากลิฟต์ แล้วหัวเราะแต่เอ๊ะสายในที่เพื่อนคุยกับผมอะมันเป็นสายว่า ให้เราลงมาแค่พูดคำประโยคเดียวเลยลงมาเดี๋ยวนี้เลยลงมาไอหัวเราะมันมาไงไอเสียงฝีเท้ามาไงแล้วก็มีเสียงลิฟต์เปิดดังติ้งมันเป็นลิฟต์รุ่นเก่าอะครับเป็นลิฟต์แดงอะมันจะเวลามันเปิดมันจะดังมากอะ มันจะดังแบบกระดิ่งเลยครับ เราก็หันไปมองแต่ลิฟต์มันไม่ได้เปิด เราก็เลยงง แต่ผมเห็นชายเสื้อ แบบบอกไม่ถูกอะไม่รู้จะบอกว่าเพศหญิงหรือเพศชายอะนะ เห็นชายเสื้อเหมือนกับเขามายืนตรงประตูอะครับที่เป็นประตูที่เปิดเอาไว้อะแล้วมันเป็นชายเสื้อแบบยังไงดีอะ เป็นแบบประตูอย่างงี้ใช่ไหมเราเห็นชายเสื้ออย่างเงี้ยแต่ไม่เห็นกางเกงนะแต่เห็นชายเสื้อแบบเนี้ยครับมันโผล่มาเหมือนกับเขาอย่างเงี้ย แต่ว่าไม่ได้ออกมาทั้งตัว แล้วเราก็เห็นช่วงผมอะคือต้องพูดอย่างนี้ก่อนเด็กเด็กมหาลัยเนี่ย ผมยาวผู้หญิงผู้ชาย เราเลยไม่รู้ว่าเพศอะไร ต้องพูดอย่างนี้เลยเพราะไม่ระบุไม่ได้เลย ว่าเพศหญิงหรือเพศชายถ้าผมยาวเนี่ยผมงง แล้วก็แต่เห็นชายเสื้อออกมา เป็นปลายปลายไงครับผมก็ เฮ้ยอะไรวะ พอเราหันกลับมาปุ๊บมันก็เป็นเสียงเท้าเดินตามเราข้างหลัง แบบเป็นเท้าแบบเป็นเท้าที่ไม่ได้ใส่รองเท้าอ่ะ แต่เป็นเหนอะเหนอะเป็นเสียงแบบหนึบหนึบ ไม่รู้จะพูดว่ายังไงแต่เสียงฝีเท้านั้นน่ะเป็นเสียงแบบเหนอะเหนอะหนึบหนึบ แล้วเรารู้ได้ว่าเรารู้ได้เลยว่าเขาไม่ได้ใส่รองเท้าแตะไม่ได้ใส่รองเท้าผ้าใบเพราะเราใส่รองเท้าผ้าใบ เสียงรองเท้าผ้าใบมีเราคนเดียวแต่ไอ้ข้างหลังเราเนี่ยเป็นเสียงเหนอะเหนอะเหมือนเท้าเปียกๆอะไรไม่รู้ นะครับแล้วมันเป็นเสียงแบบแตะ แต่มันไม่ใช่เสียงรองเท้าแตะ มันเป็นเสียงฝีเท้าเดินตามเราข้างหลังอะแล้วเรารู้ได้เลยทันทีว่า ชั้นเนี้ยไม่มีคนในใจเรานะ ชั้นนี้ไม่มีคน เลย สักห้องเดียว ทั้งห้องที่ปิดและเปิด แล้วห้องทุกห้องไม่มีคนเลย แล้วเราก็ไม่เห็นรอยเท้าเดินเลย มีรอยเท้าเราคนเดียว นะครับแล้วผมก็เดิน ลงไปในหนีไฟเนี่ยก็คือว่าน่ากลัวไปอีก ไฟไม่มีมืด เราก็ได้ยินเสียงเดินข้างบนหนักมากคราวนี้พอเราเดินลงมาโดนไดแล้วอ่ะอันนี้ขนลุกมากเลย เดินลงมา พอเราก้าวเดินลงมา อันนี้เป็นเสียงรองเท้าเราละคนเดียวเลย ไอ้หนึบหนึบนั่นน่ะอยู่ข้างบนแล้วก็มีเสียงวิ่งแล้วมีเสียงหัวเราะของเด็กๆเจียวเลยคือแบบผม เฮ้ยอะไรวะผมแบบงงมากผมอะไรวะเนี่ย รู้ได้เลยว่าไอ้ที่เราเดินผ่านมาทั้งหมดอะเขาหลอกเราอะ หรือเปล่าหรือเขากำลังอยู่ในโซนของเขา comfort zone เขาเราอะไปบุก <laughs> เราไปบุก comfort zone เขาหรือเปล่าอะไรเงี้ย ผมก็เดินลงมา แล้วพอเดินลงมาได้สักครู่นึงอะคือเราจะไม่เตลิดอะเราจะค่อยๆเดินอะเราจะตั้งสติแล้วเราจะค่อยๆเดินอะเราก็รู้แล้วแหละเราโดนหลอกหรืออะไรสักอย่างหนึ่งอะ ผมก็เลยแผ่เมตตา สวดแผ่เมตตาให้ นะครับแต่เสียงไม่ได้เงียบนะไม่ใช่หมายความว่าโอ้นี่คุณคือผู้วิเศษแผ่เมตตาปุ๊บแล้วเขาหยุดปั๊บไม่ใช่ครับเสียงก็ยังดำเนินต่อไปผมคิดว่า บอกเขาอย่างเดียวว่าเรามาด้วยความเมตตาเรามาเรียนหนังสือเรามาทำการบ้าน อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ขออนุญาตนะครับ อย่างเงี้ยขออนุญาตใช้พื้นที่นี้นะครับอย่าทำแบบนี้กับผมเลยอย่าให้ผมมาชั้นนี้อีกเลยที่ไม่มีคนเนี่ย แล้วเราก็เดินไปพอลงไป สักประมาณแบบมันจะเป็นช่วงเลี้ยวอะ พอเราเลี้ยวปุ๊บเสียงมันเงียบกริบเลยครับ เงียบเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยอะ เหมือนว่าเราอยู่ในตึกร้างเลยอะ แล้วเมื่อกี้เสียงอะไรวะอย่างเงี้ย เราก็เดินเดินแล้วเราก็เลยโทรหาเพื่อน สัญญาณหาย ปกติแล้วอะถ้าลิฟต์เสีย เราเดินอะสัญญาณ ในโซนที่เป็น บันไดหนีไฟอะมันจะยังมีสัญญาณอยู่อะครับ แต่อันเนี้ยไม่มีสัญญาณครับมันเป็นเสียงแบบ อย่างเงี้ยเราเคยเจอมาแล้วไง <laughs> เราก็เลยแบบไม่โทรก็ได้โอเคมันคงจะไม่ได้ไม่ใช่เรื่องดีถ้าเราจะรู้รับรู้อะไรเงี้ย เราก็ลงไป ผม ไม่โทรละตอนนี้ผมไม่โทรละแต่เพื่อนผมโทรมาอีกแล้ว ผมก็เลยรับแล้วก็บอกว่ากำลังลงมาจากชั้นตืดตืดนะ เพื่อนก็ ลงมาเลยลงมาเลยลงมาเลยอย่างเงี้ยผมก็รู้แล้วลงอยู่ลงอยู่กำลังเดินลงมาอยู่ ขึ้นไปทำไมเพื่อนก็ถามเงี้ยเพื่อนขึ้นไปทำไม คุณเชื่อป่ะผมไปรู้จักแม่บ้านกับคนดูแลเขาบอกว่าเขาล็อกชั้นนี้เอาไว้ ไม่ให้มันขึ้นไปชั้นนี้ ลิฟต์ไปเปิดชั้นนั้น ได้จะได้ มันคือมันต้องขนาดไหนก่อน <laughs> ถึงต้องทำผมอย่างนี้ นั่นแหละเพื่อนตอนแรกเพื่อนก็ไม่รู้นะแต่เราอะลงไปถามว่า มันเกิดอะไรขึ้นป้า ประมาณนี้ครับไปบอกถามคุณป้าที่ดูแลมันเกิดอะไรขึ้นครับป้า ผมขึ้นไปอยู่ชั้นนั้นนะครับ ป้าเขาก็อึ้ง ป้าล็อกเอาไว้นะ ชั้นนั้นน่ะไม่มีใครขึ้นได้เลย เป็นชั้นที่เขาล็อกเอาไว้อะครับ ที่เนี่ยจะอยู่กันแค่ชั้น4อะ เก็ตปะ ชั้นถัดข้างบนน่ะไม่มีใครอยู่เลย ชั้นนั้นทั้งชั้นเลยที่ผมขึ้นไปอ่ะคือชั้นบนสุดเขาไม่อยู่กันเลย ไอ้ชั้นข้างล่างก็ย้ายหนีอ่ะ ย้ายหนีลงมาอยู่ข้างล่างหรือไม่งั้นย้ายออกไปจากตึกนี้เลย พอเขาอยู่กันไม่ไหวครับ มันเลยพานให้ อยู่กันแค่ชั้น4อ่ะ เพราะว่า มันเกิดเรื่องบางเรื่อง มีคน คุณเชื่อการเล่นของไหม เขาเล่น ข้างบนแล้วมันเกิดของแตกเขาเรียกกันอย่างนั้นน่ะ ของแตกของเข้าตัวประมาณนี้ครับแล้วทำให้ คนบนชั้นนั้นที่ ผมก็ไม่รู้ว่าคุณจะเลี้ยงกันทำไมนะครับแต่เขาต้องย้ายออกกันหมดเลยนะฮะแล้วบนชั้นนั้นน่ะ มีกุมารมีอะไรเต็มไปหมดเลยผมงงมากมีพวก เหมือนมีขันครูบาอาจารย์อะไรไม่รู้ที่เขาไปรับขันกันนะอย่าไปรับอย่าไปเล่น นะครับไอ้เรื่องนี้เดี๋ยวไว้เล่าว่ามันไม่ควรจะยังไงนะครับ แทนที่จะได้ของดีแต่คุณอาจจะเลี้ยงผีก็ได้ไง เพราะว่าที่ผมเดินผ่านมาทุกห้องเนี่ยผีทั้งนั้นเลย ก็เลย อันเนี้ยฝากเอาไว้นะครับฝากไว้ให้คิด บางที มันจบไม่สวย พูดเลย นะครับลองไปหาดูก็ได้นะว่าของแตกกันคืออะไรผมก็ไม่รู้แต่ป้าเขาคือภาษาคนเล่นของนะครับเขาเรียกอย่างนั้นของแตก แล้วก็ เอาไม่อยู่ ก็เลย เกิดเรื่อง ร้ายๆขึ้น กับห้องห้องหนึ่งบนนั้นก็เลยผ่านให้ทุกห้องอ่ะต้องย้ายออกมาเลยเพราะว่ามันหลอนสุดเพราะว่าแค่ผมเดินตรงนั้นอ่ะผมก็หลอนแล้ว แล้วเขาเดินตามหลังผมด้วยนะครับ ก็ดีที่ ลงมาชั้น4ได้ครับ เนี่ยฮะ ปลอดภัยดีครับ